สวัสดีค่ะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ การผันคำเป็นชั่วโมงที่ 2 แล้วที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการผันคำนะคะ โดยในชั่วโมงนี้เราจะมาทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกันค่ะ สิ่งแรกที่จะทบทวนคือรู้จักเครื่องหมายวรรณยุกต์ที่ใช้ในการผันคำนะ เครื่องหมายวรรณยุกต์นะคะ เป็นเครื่องหมายที่กำกับเสียง นะคะ มีเครื่องหมายไหน ในคำเราก็ต้องผันเสียงตามเครื่องหมายนั้นนะคะ โดยมีไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวานะคะ ไล่ไปตามเสียงไม้เอกนะคะ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวานะคะ โดยมีคำที่มี ตัววรรณยุกต์เหล่านี้เราก็ต้องสะกดคำผันเสียงตาม เครื่องหมายวรรณยุกต์เหล่านี้กำกับไว้นะคะ เช่นอันนี้เคยยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ เช่นเสือ เสือเอกเสือ เสือโทเสื้อ ก็จะเป็นเสือ เสือ เสื้อ กลอง กลองเอกกล่อง กลองโทกล้อง ก็จะเป็นกลอง กล่อง กล้อง เห็นไหมคะ เสียงเปลี่ยนไปนะคะ ตามเครื่องหมายวรรณยุกต์ที่เขากำกับไว้ เมื่อเสียงเปลี่ยนเกิดอะไรขึ้นคะ เสียงเปลี่ยนแล้วนะคะ ความหมายมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเสียงด้วยนะคะ นี่คือลักษณะพิเศษของภาษาไทยนะคะ เหมือนเครื่องดนตรี เสียงเปลี่ยนนะคะ มีเครื่องหมายกำกับเสียงให้เปลี่ยน แล้วเมื่อเสียงเปลี่ยนแล้วความหมายของคำก็เปลี่ยนไป วรรณยุกต์จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ในการกำกับเสียงของเราไม่ให้ผิดเพี้ยนนะคะนำไปใช้ให้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันจากในหนังสือเรียนกันค่ะ นะคะ เปิดไปหนังสือเรียนนะคะ เปิดเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาก็จะเจอหน้า เปิดไปหน้าที่ 201 นะคะ ก็จะเจอคำที่เราฝึกอ่านกัน เราจะไม่สะกดเลยลูก เราจะขออ่านเป็นคำเลยนะคะ นักเรียนจะได้ไม่เหนื่อยในการสะกดไม่สับสนจนเกินไปนะคะ เราขออ่านเป็นคำเลย เพราะเราฝึกสะกดแล้ว เตาแก๊สนะคะ เตาแก๊ส ดูคำนะนักเรียนดูนะ เตา เตาเอาเตา เตาแก๊สนะคะ ต่อมาตอเอาเตา เตาเอก เต่า เต่าทอง เต่าทอง คำต่อไปค่ะ ตอเอาเตา เตาไม่โท เต้านะคะ เต้าหู้ เต้าหู้ คำต่อไปค่ะ นะคะ ตอเอาเตา เตาไม่จัตวาเต๋า คำนี้อ่านว่า ลูกเต๋า ลูกเต๋า นักเรียนสังเกตนะ คำ ผิดแปลกไปคือคำว่า เตา เต่า เต้า
มีด้วย
เต๋า นะคะมีสะเขา เตาแก๊ส เต่าทอง เต้าหู้ ลูกเต๋านะคะมาดูบรรทัดต่อไปค่ะ หมายปอง ปองอปองนะหมายปอง พุงป่อง ปองอปองปองเอกป่อง พุงป่อง ป้องกันปองอปองปองไม่โทป้องนะคะป้องกัน กระป๋อง ปองอปองปองไม่จัตวาป๋องกระป๋องนะคะก็จะมีคำ ปองอปอง ปองเอกป่อง ปองโทป้อง ปองไม่จัตวาป๋องนะคะคำก็จะเปลี่ยนไปนะคะต่อไปบรรทัด หน้าผานะคะหน้าผาผออาผานะ ผ่าแตงโมผออาผาผาไม่เอกผ่าผ่าแตงโม ผ้าขนหนูผออาผาผาไม่โทผ้าผ้าขนหนูนะคะ ก็จนทำให้มีความหมายเปลี่ยนไปผา ผ่า แล้วก็ผ้านะคะ บรรทัด ผิวขาว ขออาวอขาวผิวขาว ข่าวลือขออาวอขาวขาวไม่เอกข่าวข่าวลือ ข้าวสวยขออาวอขาวขาวไม่โทข้าว ข้าวสวย ก็เป็นขาว ข่าว ข้าวเห็นไหมคะ ขาวข่าวข้าวบรรทัดต่อไป ยำกุนเชียง ยำกุนเชียงนะคะยำกุนเชียงเดี๋ยวครูขอเขียนก่อนยำกุนเชียงเนี่ยชอช้างนะ ใน นี้มันผิดนะลูกยำกุนเชียง นะคะยำกุนเชียง นี่ตรงนี้ยำกุนเชียงต่อไปค่ะย่ำเท้ายออำยำยำเอกย่ำย่ำเท้าคำต่อไปค่ะย้ำเตือนยออำยำยำโทย้ำย้ำเตือนก็จะตัวเดียวกันแต่แตกต่างที่เสียงของวรรณยุกต์ นะคะ ดูนะยำย่ำย้ำนั่นเองยำ ยำย่ำย้ำนะคะคำสุดท้ายบรรทัดสุดท้ายไม่ใช่คำสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายนะคะควบคุมคออุบมอคุมนะคะ ตะคุ้มคออุมอคุมคุมเอกคุ้มตะคุ้มนะคะ คุ้มครองคำสุดท้ายคออุมอคุมคุมโทคออุมอคุมคุมไม่โทคุ้มคุ้มครองนะคะก็จะมี คออุมอคุมคุมเอก คุ้มคุมโท คุ้มนะคะเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมๆกันสังเกตนะดูนะมันเห็นไหมมันแตกต่างกันเสียงมันต่างความหมายมันก็ต่างไปนะคะครั้งหนึ่งค่ะเตาแก๊ส เต่าทองเต้าหู้ ลูกเต๋า หมายปองพุงป่อง ป้องกัน กระป๋อง หน้าผา ผ่าแตงโม ผ้าขนหนู ผิวขาว ข่าวลือ ข้าวสวย ยำกุนเชียง ย้ำตือย่ำเท้าโทษยำกุนเชียงแล้วก็ย่ำเท้าแล้วก็ย้ำเตือน ควบคุม ตะคุ่ม คุ้มครอง นะคะตามหนังสือเรียนเลยนะคะเขายกตัวอย่างคำที่มีการผันเสียงให้ดู อ้าวหน้าต่อไป ค่ะสำหรับการทำแบบฝึกหัดหน้า202นะคะข้อ2เนี่ยเขาให้นักเรียนผันวรรณยุกต์คำต่อไปนี้แล้วฝึกอ่าน ให้นักเรียนผันวรรณยุกต์คำต่อไปนี้แล้วฝึกอ่านคำแรกก็ให้มาจออุมอจุมแล้วให้มา4ช่องเลยแสดงว่าครบไม่เอกไม่โทไม่ตีไม่จัตวาเลยนะคะไม่เอกไม่โทไม่ตีไม่จัตวาเลยเราก็เขียนลงไป อุปตาจออุ มอจุม นะคะจออุมอจุมจุมไม่เอก จุม จุมไม่โทจุ่ม ต่อไปก็เป็นไม้ตีจุมเอกจุ่มจุมโทจุ่มจุมตี จุม ก็ใส่ไม้ตีลงไปเปลี่ยนไม้ตรีนะคะ ไม่เอกไม่โทไม่ตีเนี่ยวรรณยุกต์เนี่ยต้องอยู่ที่พยัญชนะต้นนะลูกอยู่ที่บนพยัญชนะต้น สุดท้ายค่ะจุมไม่จัตวา จุ๋ม ไม้จัตวาก็เป็นเครื่องหมายบวกนั่นเอง จุมจออุมอจุม จุมเอกจุ่ม จุมโทจุ้ม จุมตีจุ้ม จุมไม่จัตวาจุ๋ม อ่านยาวๆว่าจุม จุ่ม จุ้ม จุ้ม จุ๋ม อีกทีค่ะจออุมอจุม จุมเอกจุ่ม จุมโทจุ้ม จุมตีจุ้ม จุมไม่จัตวาจุ๋ม จุม จุ่ม จุ้ม จุ้ม จุ๋ม ต่อไปค่ะ สีฟ้าขออางอขางนะคะ มีให้แค่2ช่องคือไม่เอกกับไม่โทนะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เขียนคำว่าขางก่อนขออางอขาง ขางเอกขาง ขางโทข้างคำต่อไปก็ขางไม่โทข้าง เขียนเหมือนกัน ใส่แค่ไม่เอกค่ะไม่โทนะคะ อักษรก็ลองมาอ่านค่ะ ขออางอขาง ขางเอกขาง ขางโทข้าง ขางขางข้าง อีกทีนะคะ ขออางอขาง ขางเอกขาง ขางไม่โทข้าง ขางขางข้างนะคะ สุดท้ายค่ะ รอง รอองอรอง มี2ช่องเหมือนเดิมนะคะ มีไม่เอกกับไม่โท อักษรนะคะ อันนี้ก็ได้ไม่แค่ไม่เอกกับไม่โทเหมือนกัน อักษรต่ำนะ ก็รอองอ รอง รอองอรอง รองเอกร่อง รองเอกร่องไปละ รองโท รองโทอะไรคะ รองไม่โท เนี่ยอ่านว่ารอง รองรอง รองไม่โท ร้องนั่นเองนะคะ รอง รอองอรอง รองเอกร่อง รองโทร้อง รอง ร่อง ร้อง อีกทีค่ะ รอองอรอง รองเอกร่อง รองไม่โท ร้อง รอง ร่อง ร้องนะคะ ก็จะได้2เสียงแบบนี้นะคะสำหรับอันนี้จบแล้วนะคะ ฝึกอ่าน ใครไม่เข้าใจ ก็รีกลับไปอ่าน ซ้ำตามครูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ต่อไปค่ะ แบบฝึกหัดยังอยู่หน้าเดิมหน้า202เนาะ เป็นข้อ3ละ ให้นักเรียนเขียนคำให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำให้ตรงกับภาพ เขาให้บางคำมาแล้ว แต่ขาดบางคำนะคะ อันนี้คำว่าง่วง งออัวงองวงงวงเอกง่วง แต่ก็เกิดเป็นช้างตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร เรียกว่างวงเราก็เขียนคำว่างวงเฉยๆ มาสะกดพร้อมกันงวงเขียนยังไงงอ อัวนะคะ คือเขียนเหมือนง่วงนี่แหละเพียงแต่ไม่มีไม้ เอกนั่นเองงออัวงอ งวงบางสระเรายังไม่ได้เรียนนะลูก เราก็ ฝึกเขียนไปก่อนง่วงงออัวงองวงง่วงเอกง่วงนะคะนี่คำว่าง่วงนี่คำว่าง่วง เขียนผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะง่วงง่วงนะคะต่อไป เขาให้คำว่าเข่ามาขอเอาเขาเขาไม่เอกเข่าเห็นรูปภาพไหมเข่า ทีนี้เขาให้อะไรมาคะบนหัวกวางเขาเรียกอะไรเรียกว่าเขาก็ขอ เอาเขาก็เขียนนี้เขียนมันเข่าค่ะแต่ไม่มีไม้เอกนั่นเองขอ เอาเขานะคะขอเอาเขา เขาก็จะเป็นเขากับเขา ขอเอาเขาเขาไม่เอกเข่านะคะอ่ะอันนี้หนาหนังสือมันหนาหอนออาหนานี่ใบหน้านะคะคำว่าใบหน้าเขียนหน้าก็เขียนเหมือนหนาลูกแต่ใส่ไม้อะไร หอ นอ อา หนา หนาไม่โท หน้า นะเขียนแบบนี้ หนาหอนออาหนาหนาไม่โทหน้านะคะหนาหน้าหนาหน้า อ้าวส่วนคำนี้ค่ะชี้ไปที่ไหน ท้องทอองอทองทองไม่โทท้องทอองอทองทองไม่โทท้องแล้วก็จะเขียนทองมันก็เป็นยังไงคะ คำนี้นี่ทองนะคะอันนี้คือทองทองคำแท่ง ทอ อ งอทอง ทอองอทอง นะคะ ทอองอทองทองไม่โทท้องทองท้องนะคะเห็นไหมเครื่องหมายวรรณยุกต์มันเปลี่ยนไปนะคะคำมันก็เปลี่ยนความหมายมันก็เปลี่ยนเสียงก็เปลี่ยน ต่อไปค่ะคำสุดท้ายไข่ขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่ ขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่ส่วนผู้ชายคนนี้นอนเป็นอะไรอยู่ ต้องแปะแผ่นกันร้อนแผ่นดูดความร้อนเนี่ยเขาเป็นอะไรเป็นไข้อ่ะเป็นไข้จะเขียนไอไข่เหมือนกันแต่ไม้อะไร ขอไอไข่ไข่ไม้ โทนะคะไข่ไม่โทไข่ ไข่ไม่โทไข่ ไข่ไข่ นักเรียนดูนะงวง ง่วง เขาเข่า หนาหน้า ทองท้อง ไข่ไข้ พยัญชนะเหมือนกันนะคะสระเดียวกันแต่แตกต่างที่วรรณยุกต์นะคะแตกต่างที่เสียงที่รูปของมันเวลาเสียงกับรูปมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นไงคะความหมายมันก็เปลี่ยนไปนะคะฉะนั้นต้องระมัดระวังในการนำวรรณยุกต์ใส่วรรณยุกต์การเขียนนะคะเขียนใส่วรรณยุกต์ผิดอ่านก็ผิดความหมายก็ผิดค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะสำหรับหน้านี้ก็ให้นักเรียนเลือกคำที่กำหนดนะคะมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องเขาจะให้ประโยคมาแต่มันไม่สมบูรณ์นะคะต้องหาคำมาเติมตรงเนี้ย โดยนำคำจากสี่เหลี่ยมด้านหลัง นะคะซึ่งมีเสียงของวรรณยุกต์ที่แตกต่างกันเห็นไหม ลอ ลออลอลอเอก ล่อลอโทลอลอล่อลอลอล่อลอแล้วเขาก็มีประโยคให้เราเติมว่าฉันไม่ จุดจุดจุดเพื่อนฉันไม่อะไรคะ รอ รอตัวนี้ไม่ใช่รอคอยนะรอรอเฉยๆไม่มีความหมายรอล่อ ล้อฉันไม่ล้อเพื่อนนั่นเองก็จะเติมคำว่า ล้อนะคะนักเรียนเราก็วงไว้ วงเพื่อให้รู้ว่าจะเติมคำนี้นะเราก็เอาคำว่าล้อเนี่ย รอรอรอโทล้อเนี่ย มาเติม ในประโยคที่เขากำหนดให้ที่เขาเว้นช่องว่างให้เราเติม เราก็จะได้ประโยคว่าฉันไม่ล้อเพื่อน ฉันไม่ล้อเพื่อนล้อเพื่อนคืออะไรล้อเลียนนะคะรู้จักล้อเลียนไหม แกล้งเพื่อนทำหน้าทำตาพูดจาล้อเลียนนะคะฉันไม่ล้อเพื่อน นะคะคำว่าล้อคือล้ออลอล้อไม่โทล้อจากข้างหลัง มาประโยคที่สองค่ะเขาก็ให้ประโยคมาว่าฉันช่วยแม่จุดจุดจุดจาน ฉันช่วยแม่จุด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 จาน อะไรจานนะลออางอลางลางเอกล่าง ลางโท ล้างฉันช่วยแม่ทำไมจานล้างจานก็ใส่คำว่าล้างที่เป็นไม้โทนะลูก เราก็เอาคำว่าล้างนะไปใส่เลย อย่าลืมใส่ไม้โทลงไปนะจะกลายเป็นลางจานนะ ก็ ฉันช่วยแม่ล้างจาน ฉันช่วยแม่ล้างจานนะคะต่อไปประโยคที่3ฉันจุดจุดจุดฟังพ่อแม่ ฉันจุดจุดจุดฟังพ่อแม่ก็มีคำว่าชอเอือเชื่อเชื่อเอกเชื่อ เชื่อโทเชื้อเชื่อเชื่อเชื้อ เชื่อเชื่อเชื้อฉัน เชื่อฟังพ่อแม่ก็คำนี้ค่ะคำว่าเชื่อนะ วงไว้ก่อนนะคะสระบางสระอย่างที่ครูบอกนะคะในแบบฝึกหัดมันไม่ได้เรียงตามที่เราเรียนกับครูนะคะ ก็ฝึกทำไปฝึกอ่านไปนะคะ อย่าไปซีเรียสกับมันเดี๋ยวเราก็รู้ว่าอ่านยังไงนะคะสระเอือเป็นแบบนี้ชอเอือ เชื่อเชื่อไม่เอกเชื่อ นะคะก็จะเป็น ฉันเชื่อฟังพ่อแม่ ฉันเชื่อฟังพ่อแม่นะคะมาประโยคที่4ค่ะฉัน จุดจุดจุดร่ม ฉันจุดจุดจุดร่มทำอะไรกับร่มนะกอางอกลางกลางเอกกลางกลางโทก้างฉันก้างร่มได้ไหมฉัน กางร่มได้ไหมไม่ได้ฉันกางร่มนั่นเองวงไว้ก่อนเอาคำว่ากลางนี้นะลูกนะ ไปใส่ที่คำว่าในประโยคฉันกางร่ม นะคะ ฉันกางร่ม ฉันกางร่ม ส่วนประโยคสุดท้ายนะคะข้อ5ฉันตื่นจุดจุดจุดฉันตื่นจุดจุดจุดนะคะแล้วก็มีคำข้างหลังว่าชอเอาเชาเชาเอกเช่าเชาโทเช้า เชาเช่าเช้า เชาเช่าเช้า ฉันตื่นเช้าได้ไหมฉันตื่นเช้าได้ไหมฉันตื่นเช้านั่นเองนะคะ เช้านะคะเสียงมันสั้นนิดนึงนะเช้า ฉันตื่นเช้า ก็เติมลงไป ฉันตื่นเช้านะคะก็จะได้ครบละ5ประโยคนะคะใครทำไม่ทันก็ ค่อยๆดูไปนะคะรีกลับไปย้อนหลังกลับไปได้ สุดท้ายค่ะข้อ5นะคะข้อ5ก็ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องการผันคำให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องการผันคำการผันคำนะดูรูปวรรณยุกต์ทำให้อะไรเปลี่ยนไปคะ เสียงเปลี่ยนลูก ใช่ไหม เสียงเปลี่ยนเสือเสือเสื้อเสียงมันเปลี่ยนไปเสียงของคำมันเปลี่ยนนะคะเสียงคำเปลี่ยนไป เสียงของคำนะคะ รูปวรรณยุกต์ทำให้เสียงของคำเปลี่ยนไป นอกจากเสียงเปลี่ยนแล้วอะไรเปลี่ยนอีก ความหมายเปลี่ยนจากเสือเวลาเปลี่ยนเป็นเสื่อ ก็กลายเป็นที่ปูนั่งเปลี่ยนเสียงเป็นเสียง สอเอือเสือเสือเอกเสือเสือโทเสื้อก็เปลี่ยนจากเสือเป็นเสื้ออีกเสือเป็นสัตว์เสือเป็นที่ปูนั่งส่วนเสื้อเป็นอะไรคะ เป็นสิ่งที่เราใส่ปกคลุมร่างกายใช่ไหมคะเป็นสิ่งของที่ใส่ปกคลุมร่างกายนอกจากเสียงเปลี่ยนแล้วนะคะความหมายของมันก็เปลี่ยนไปด้วย ความหมายของคำนะคะก็เปลี่ยนไปด้วย สรุปแล้ว นะคะรูปของวรรณยุกต์เนี่ยมันทำให้เสียงเปลี่ยนและก็ความหมายเปลี่ยน เสียงของคำก็เปลี่ยนความหมายของคำก็เปลี่ยนไปนะคะ สำหรับการเรียนรู้เรื่องการผันคำเนี่ยให้รู้ว่าอ๋อเจอ รู้จักวรรณยุกต์ทั้ง4รูปนะคะไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาเพื่อนำไปเขียนได้อ่านออกเสียงได้และให้รู้ไว้ว่าเมื่อ เราอ่านไปนะคะเสียงมันเปลี่ยนความหมายมันก็เปลี่ยนเราจึงต้องระมัดระวังในการใช้วรรณยุกต์นะลูก นะคะอาจจะยังไม่คล่องแต่อยากให้พยายามอ่านนะคะเรียนรู้เวลาเห็นแล้วมันต้องรู้ว่าอ้อคำเนี้ยต้องผันอย่างไรไม้เอกไม้โทไม้ตรีไม้จัตวาฝึกอ่านบ่อยๆนะคะแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของหนู หนูก็จะได้รู้ประโยชน์ของวรรณยุกต์ในการใช้ในชีวิตจริงๆ ในการอ่านโดยเฉพาะในบทต่อๆไปเนี่ยจะเริ่มมีคำที่มีรูปวรรณยุกต์มากยิ่งขึ้น นะคะก็ขอให้ค่อยๆเรียนรู้ไปอะไรไม่เข้าใจนะคะดูบ่อยๆ ไม่เข้าใจจริงๆถามครูได้นะคะฝึกถามครูได้ว่าอันนี้มันเป็นอย่างไรมันอ่านแบบไหนนะคะ ถามครูครูอยู่ไกลก็ถามคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ